แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เขาก็บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายให้ไม่เป็นไรครับผมขอแค่ไก่สดตัวเดียว
แล้วแกไปกินในน้ำด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่เอาไปทำกินเองเอาไปทำกินเอง
ในน้ำ
แล้วนอกจากนั้น
เดี๋ยวขออนุญาตพี่เบนซ์จะตายแล้วนะเดี๋ยวดิ
ขำอย่างเดียวเลยคือกำลังคิดว่าวันเล่นจะไหวไหมเนี่ย
อ้าวแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพอเวลาวิญญาณพวกเราเข้าสิงเราทำได้ผู้เล่นเป็นไร
หนูเล่นเป็น
โอ้เก่งมากที่
พี่เป็ดเอาไปด้วยดีกว่าคนนี้เอาไปด้วยดีกว่า
วันไหนผมจะไปเล่นนาทีเนี่ย
หนูเล่นเป็นตัวร้ายเลยค่ะไปแย่งพี่เอจากเบนซ์ค่ะในเรื่อง
โอ้คงแย่งไม่ได้หรอก
แย่งไม่ได้อยู่แล้ว
ลักษณะการดูก็แย่งไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะอาค่ะแต่หนูก็ใส่แต่แต่ซึ่งเป็นอะไรที่ยากสำหรับหนูมากเลยค่ะ
ฉันว่าได้ละชีวิตเธอเลยแล้วเจเน็ตล่ะครับ
เล่นเป็นแม่
อุ้ยเล่นเป็นมาเนี่ย
มา
เล่น
แต่ตอนแรกนั่งหลังหนูก็นึกว่าเงา
นึกว่าสาง
เป็นเงาตามตัว
นึกว่าสาง
อันนี้
ค่ะไปเล่นเป็นเมียพี่หม่ำเป็นแม่พี่เอง
จองล้างจองผลาญเรื่องเป็นเมียผมมาตลอดเลย
แกจะไปอยู่
มันเรื่องอะไร
เป็นเมียผมทุกเรื่องอะจนตอนนี้เมียผม
ไม่ใช่เป็นเมียคุณทุกเรื่องจนคนดูถามผมมาแล้วว่าถามจริงๆเธอหม่ำกับเจเน็ตเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันจริงๆหรือเปล่าวันนี้ก็จะแถลงข้อข้องใจให้ทราบกันไปเลย เป็นจริง
ไม่ใช่
อะไรเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องก็เป็นผัวเมียกันตลอด
ไม่รู้มันแอบชอบผมหรือผมแอบชอบมัน
มันยังไงกันเนี่ย
จะตามไปเป็นเมียแกทุกเรื่องพี่เป็ดบอกว่าเนี่ยไปเป็นเมียพี่หม่ำบอกได้เลยพี่
แล้วเวลาเลิกงานล่ะ
ก็เป็นจริงก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยมันเหมือนเสี้ยนตาลตำเลยนะไอ้หม่ำ
อะไรนะ
เหมือนเสี้ยนตาลตำเลย
ไอ้เป็นแม่
เล่นเป็น
แม่ของโอ้ลูกอยู่ตลอด
ละครใช้เวลาในการแสดงเท่าไหร่นานเท่าไหร่
ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งนี่2 ชั่วโมงครึ่งแบบไม่เติมมุก
นะครับคิดว่าขนาด3 ชั่วโมง
ถ้าเติมมุกท่านเตรียมข้าวกล่องไปได้เลย
อยู่กันยันโน่นแล้วยันเช้า
ถ้าครึ่งชั่วโมงแรกดูแล้วไม่สนุกแล้วก็ค่อยๆทยอยออก ทีละคนสองคนน่ะใช่
คุณพูดจามีสีสันมาก
ครับผมครับเอ้ามันไม่สนุกแล้วไปยืนนั่งทำไมเมื่อยก้นเดี๋ยวสิ่งที่ดวงแตกทำไง
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆทยอยออกเดี๋ยวลุกหมดเดี๋ยวมันจะเสียความรู้สึกนักแสดง
ค่อยๆอย่ารีบร้อนเดิน
ใช่ใช่ค่อยๆทีละคนถ้าครอบครัวมา4 คนอย่าลุก4 คนนะค่อยๆลุกทีละคน
วิธีการส่งสัญญาณต้องทำสัญญาณหน้าตาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ลูกไปก่อนพ่อไปก่อนนะ
ใช่แล้วค่อยๆไป
ไอ้บ้า ไม่มีอย่างนั้นเกิดขึ้นครับ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่เสียงหัวเราะครับสนุกจริงๆครับทุกอย่างบอกเรียนเลย
แล้วที่จัดกันเนี่ยจัดกันตั้งแต่วันที่ 27 นะครับท่านผู้ชม 27 กุมภาพันธ์เนี่ย 27 28 27 ครับ 1 2 นี่ท่านผู้ชมทราบไหมถ้ามี 29 กุมภาพันธ์จัดด้วยนะ
นี่มันมีแค่28
28 ปีนี้มันมี 28 วัน
เราจัดข้ามเดือนนะเราจัดข้ามเดือนเลยเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนา
โดยเฉพาะเราจะแสดงในวันที่ 27 ก่อนวันที่ 28 ด้วย
โอ้โห อันนี้เด็ด อันนี้เด็ดมาก คุณเบนซ์ถามจากที่เราได้มาร่วมงาน คือเราร่วมงานในวงการอยู่แล้ว แต่อย่างที่พูดว่าความยิ่งใหญ่คือ ค่าตัวทั้งหลายต่อให้มาเล่นเป็นละครเป็นเล่นหนังเล่นอย่างนี้ไม่ได้ มาหมดแต่ละคนทุกคนให้ใจไหม
โอ้โห คือนี่เอาตรงเรายังไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวเลยค่ะ คือเราไม่ได้คิดว่า
เฮ้ยไม่ต้องคุยเขาไม่ให้
เราไม่ได้สนใจ
ไม่ต้องคุยเขาไม่ให้
ไม่ซีเรียสเลยจริงๆนะเรื่องเนี้ย
แต่ผมซีเรียสนะ
โอ้นั่นเขาระดับไหน
เพราะว่าผมตั้งใจจะทำงานนี้เนี่ยจะเอาเงินเข้าวัด
วัดไหนอะ
วัดพุงวรารามอำเภอพอตำบลลำไส้ มันไหลลงขืนออกมาเป็น
ไม่ต้อง
ไอ้หน้ามืด
งานนี้รายได้เนี่ยเอาเข้าสมาคม
มีเข้าสมาคมส่วนหนึ่งครับ
ครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่พวกเราหาได้น้อยจริง ๆ อย่างที่อาต่อยบอกค่ะ แล้วก็คือเราทำกันก็คือช่วยพี่ๆน้าๆตลกด้วยนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้เหมือนเมื่อกี้ที่คุณอาบอกว่าจริง ๆ ตลกอะแต่ชีวิตจริงก็มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นถึงเรามีโอกาสนิดนึงก็ยังดีก็ได้ช่วยเหลือกัน
นี่แหละอย่างที่ผมคิดแบบว่าพี่ปอบว่าถ้าเงินรายได้ส่วนนี้เอามาเข้าสมาคมเผื่อศิลปินตลกและดาราคนไหนเดือดร้อนก็ไม่ได้เงินตรงนี้มาคอยช่วยเหลือครอบครัว
อย่างเช่นชีวิตป่าต้องเนี่ยชีวิตป่าต้องเนี่ยตาย
ตายแล้วเหรอ
ด้วยความเป็นตลกเนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
จะบ้าไง
ตายนานยังเนี่ย
ป่าต้องตาย
แล้วเหรอ
ชีวิตของตลกมันอภัพป่าต้องนั้นตายไปนานแล้ว และทุกวันนี้ก็ยังตายอยู่ มันเป็นอะไรที่
มัม
ครับผม
ชีวิตพวกตลกนี่มันอาภัพ
ผมอยู่ให้ฝังอยู่พันแสน ผมไม่รู้เรื่อง
ขนาดบัตรยังจัดการไม่ได้ใครจะไปจัดการก็ได้ เอาเป็นว่าผมซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 27 28 12 ตั้งแต่เที่ยงเลยโดยประมาณท่านไปพาลูกพาเต้าพาลูกหลานไปเฮฮา
ได้เลยครับ
ไปถึงมีข้าวมีปลากิน มีของให้จับจ่ายซื้อของได้ และที่สำคัญคือท่านได้ไปเจอตลกที่ท่านรักทุกๆคน ไปอยู่ที่นั่นเต็มไปหมดคุณมงคุณมัมไปหมด ลูกสาวซึ่งเป็นนางเอกก็ไปนะครับ ไปขายส้มตำนะฮะ
นี่
นะครับร้านเป็นไงล่ะร้านอ่ะร้าน
แล้วลงลาบผมนะครับ
เออ
คนเต็ม
โอ้ยพ่อคงพ่อครัว
เห็นบอกว่าแน่นเลยนี่
แน่นนะแน่นอกทุกวันเลย
อ๋อแน่นเลย
พ่อครัวเนี่ยกุ๊กจีนในมือไม่ว่างไล่แมงวันทั้งวันเลย
เออพูดจาเป็นสีแก่ปากนะโอเค
โอ้ยกุ๊กผมวิ่งโอ้โหโอละหมานในห้องครัวไล่หนูกัน
ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรามีอย่างนี้หมด เรามีให้หมดเลย
มีครบหมดครับ
ครบหมดแล้วก็ยังมี
ขออนุญาตจำนวนบัตรจำหน่ายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ครับ
ทำไมไม่จำหน่ายที่โลตัสมั้งจะมาที่ไทยทิคเก็ตอย่างเดียว
คือโลตัสเขาไม่รับจำหน่าย
เขาไม่รับจำหน่ายมีไทยทิคเก็ตอย่างเดียว
ครับผม
โอเค
อันนี้แกล้งโง่หรือโง่จริงครับ
โง่ แกล้งโง่
โอเคครับโอเคนะครับ
บัตรราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
2,000
โอ้โห
1,500
โอ้ยเสียงอีสาน70เสียงอีสาน70 บาท
500 ทุย เสียงอีสานมีหม่ำไหมถามที่เสียงอีสานมีหม่ำไหม
2,000 2,000 1,500
1,100
1,100
800
800 500 300ผมว่าคนต้องซื้อ300ต้องซื้อ300แต่
500
ผมขอบอกว่าถ้าซื้อ2ซื้อ300แต่ไม่ได้เห็นตัวผมใกล้ๆแล้วก็
เห็นไกลเลย
เห็นไกลๆ
เห็นตัวจิ๊ดเดียว
ลิบหลีเลย
ไหนทำตัวเล็กได้ทำตัวเห็นจิ๊ดเดียว
อย่างนี้ แต่ถ้า2,000
โอ้โหตัวเบลอเลย
ประทัดตาอยู่นี่ ขอในนั้นไม่ซื้อ 2,000 300อย่าไปซื้อมันไกล มันไกล
เราขายให้กับคนที่ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดวัยแต่ว่าห้ามอยู่คนอยู่สองประเภท
ใครครับ
ให้ไปดูคือคนที่ยังไม่เกิดกับคนที่ตายไปแล้วห้ามไปดูนะครับ
อันนี้ขอความกรุณาไม่ต้องมา เอาละครับวันนี้
ระวังระวังขาด
ระวังอย่าโยก เอาละฮะวันนี้ก็ขอสรุปนิดนึงนะครับว่าเทศกาลตลกแห่งชาติครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นได้ พวกเขาทำแล้ว หน้าที่ส่วนที่เหลือคือท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าพวกเขาให้ความสำราญให้ชีวิตท่านมาตลอด ครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ท่านจะกลับไปให้ชีวิตเขาชีวิตเบื้องหลังเวที ชีวิตที่เขาเจออยู่จริงๆ ขอว่าถ้าท่านรักพวกเขา 27 28 12 ไปชมกันครับ และนี่คือทั้งหมดจากเทศกาลตลกแห่งชาติครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับนักแสดงทุกๆท่านนะครับ ซึ่งจะไปร่วมงานในเทศกาลตลกแห่งชาติครั้งที่หนึ่งซึ่งจะมีขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติย้ำอีกทีหนึ่งวันที่ 27 28 และก็ 1 2 ที่จะถึงนี้บัตรก็ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ทุกสาขานะครับ ซื้อกันได้
ครับ
แหมดีใจมากเลยที่พวกคุณทำงานนี้ขึ้นมา มันทำให้พวกเราอย่างน้อยที่สุดก็รู้ว่าพวกเรากันเองเราก็รักแล้วก็ห่วง
ครับ
นะฮะ
อยากเชิญคุณไตรภพไปดูนะก็อย่าลืมไปดู
ครับผมครับผม
ดู
และไอ้พวกสองชาติอะไรมันจะต้องเกาะติดคุณไปตลอดเลย
มาอยู่แล้วแหละพวกนี้มาที่หลังใช่
เหรอฮะ
มาที่หลังเดี๋ยวก็มา
ทำไมถึงชอบเกาะคุณตลอด
มันชอบเกาะมาเรื่อยเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงผมก็บอกมาหลายครั้งแล้วมันก็ไม่
ไอ้พวกนี้มันเหมือนหมัดอะ
แสดงว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนแสดงว่ามันเป็นหมาดิ
อาจจะ
นั่นแหละครับ
ถ้าพวกนั้นเป็นหมาไอ้หมาก็เป็นหมาแล้ว
มันเกาะ
คือเขารู้ตั้งแต่พอบอกเหมือนหมาแล้วเขารู้ตัวแล้วเขารู้ตัวแล้วครับ
แต่เราก็นึกว่าจะเป็นเล่นเป็นมุกนักมวย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เป็นหมา
ดีครับ
ดีนะหมาก็ดีนะไม่รู้จักพี่จากน้อง
นั่นแหละผมนึกแล้วคุณต้องมาทางนี้นะครับ
ไปเปรียบอะไรอย่างนั้นนะคะเป็นหมูเป็นหมาทำไมบอกสองชาติเป็นเหมือนแบบนกเอี้ยงอะไรเงี้ย
ก็ควายอยู่ดีครับก็ควายอยู่ดีก็ควายอยู่ดีนะครับ เอาละครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า ข้างนอกเขาตลกข้างหน้าเขาเต็มที่ข้างหลังชีวิตจริงครับข้างหลังชีวิตจริงๆของตลกทุกๆคนขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ